อ่ะผู้หูจักก็มีดอกพี่น้องเอามานี่รุ่นกันต่อครับพี่น้องขึ้นโคกขึ้นเล่าเด้อพี่น้องเอ้ยหาเก็บเห็ดครับพี่น้องหาบ่เอาเด้อสิอยากนอนตะเวนโพด แม่นหมดครับนี่
อุ้ยเฮ็ดหนักแหละหาเฮ็ด
เห็ดนาแล้วอีกแล้วเห็ดไข่ก็มีเสมาเอ้ย พี่กำลังเกิดก็มี โอ้พี่
นี่เห็ดแดงก็สิออกเด้เนาะ
ออกมาแล้วคือ แม่ไม่
เงาเดียวเงาเดียวพี่น้อง
มีตู้ เอาแล้วครับพี่น้องมานี่มีตู้แล้วเอา ไปเลย ไปเลยพี่น้อง เฮ้ย เห็ด สวัสดีครับสวัสดีตอนสีเช้าครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พ่อน้องครับขึ้นโคกขึ้นเล่าคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ช่วงนี้ช่วงเห็ดกำลังระบาดแห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะ มีตู้นางเฝ้าพี่น้อง เคลียร์อ้อมดีแต่มีตู้
เดี๋ยวออกกัน เอา
ลงทวน อ่ะดอกแรกแห้งมันครับพี่น้องมื้อนี้
จ้า สวัสดีจ้า
อ่ะ มันหมานครับดอกนึงครับพี่น้อง
บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะเห็ดเนาะ
เนี่ยนี่ละเห็ดบ้านเฮาแกงแซ่บยังตัว
เฮ็ดได้หยังเอาตาพุ่นก็ได้
ได้แล้วเด้ เอากันเอาใส่
เอาติ
ได้แล้ว
โอ้ยเอามาตาตานี่นะได้
ตานั่นนำแน่ สิเอาให้เบิ่งว่าได้สองดอกแล้วกันแหมมันต้องเอาต่อกัน
โอ้เอาต่อ
ปาดโธ่โอ้ต่อหอดสองตาเทียงได้เอาพี่น้องเลย
สวัสดีจ้าแม่นไปแม่นเอาต่อตัว
ดีจ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
อ่ะดูกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ตอนสีเช้าจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องมื้อนี้อสมติดงานด่วนครับบ่ได้ขึ้นมาบ่ได้ขึ้นมาครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ
ไปสำรวจจปท
อ๋อย่อมาจากหยังจปท
คือแต่ว่าสำรวจ
มีหยังบุพี่น้องจักบ่นะ อ่ะผู้หูจักก็มีดอกพี่น้องเอามานี่รุ่นกันต่อครับพี่น้องขึ้นโคกขึ้นเล่าเด้อพี่น้องเอ้ยหาเก็บเห็ดครับพี่น้องหาบ่เอาเด้อสิอยากนอนตะเวนโพด ลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องลุ้นกันเสียวยากจังหน่อย อ่ะไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้สิมาเนาะมันสิได้บ่ได้ยังเบิ่งกันอีกรอบนึงพี่น้องเด้อพี่น้อง ไป ปุ่นแม่ตู้ค้อนเสียมลิดๆไปแล้วพี่น้องเอาแล้วครับพี่น้องมานี่มีตู้แล้วเอา ไปเลย ไปเลยพี่น้อง
ยัง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเนาะยังว่าก็ว่าเฮ็ดก็ไงใส่
เห็ดปวก แม่ง เห็ดปวกยัง
มันตู้แดงเด้
โอ้เห็ดปวกน้อยป้างามแท้มีตู้
ปุ้ยทั้งไหนเนี่ย
เดี๋ยวเด้อจิตเด้อ
นี่ละ
นี
เอามา
่
พี่น้องมาเก็บ
คุณ ขาวจากภาคใส่เห็ดหยังอีก
ป้าดพุ่น น้ำ
ไปอีกพี่น้อง
แม่มันกินก็มาอุบาทแท้
ไปอีก
พันพี่งาม
ป้าดมีตู้
อุ้ย
ยัง
เฮ็ดหยัง
ไปเจียบเด้อเห็ดนาแล
ฮะ
เห็ดนาแลเห็ดขามัด
เฮ็ดกะมัดคือดอกไงแท้
ป้า ดดอกไงเห็ดขามัด
เฮ้ยไอ้ปุ้ยอย่าเหยียบเด้อ
โอเซ่
เฮ้ย นี่ใจห่อนพะนะ
นี่พี่น้อง แม่นหมดครับนี่
อุ้ยเฮ็ดหนักแหละหาเฮ็ด
เห็ดนาแลอีกแล้วเห็ดไข่ก็มีเสมาเอ้ย ปาดดอกบางไงเลย
ป้า
ปา
ดอกบักใหญ่
ด ดอกบางไง
พี่น่าแลพี่น้อง
ปาดพูดเห็ดปวกอ้อมโพนอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่น่าแล
ปา
ยาหา
ด
นาแล
หน้าแหล่ไง
งานดอกหนึ่งปุ๋ย
เฮ้ย
ใส่
เสือ
เว้ย
โอ้ย
เจ้ากล้วย
ใส่
โอ้ยพี่น้องก็อย่าพ่อ
ใส่
บ่
อ้าว
นี่เห็นหนังว่า
ปุ๋ย
นี่
นี่เห็นหน้างัว
โอ้ยยากับตาบ่เห็น
นี่
โอ้ย
เนาะ
นี่
ยากะตาบ่ดีซั่นดอก
ต้อง ค่อยๆ
เอ้า
ต้องค่อยๆเพราะว่า
โอ้
ไม่กล้าออกพี่น้อง
ไหล เฉากล้วยออกมาไปยองเห็ดก่อน
เก็บปลายองเด้อเจ้ากล้วย
เอา เอาอุ้ยดอกเถาไหม
ดอกเฒ่าดอกบักใหญ่
ให้หาดอกใหญ่ก่อน
ระวังเด้อ
โอ้เห็ดมันออกตะโดนตัวนี้
หาดอกใหญ่ก่อนเฮา
เก็บออกหลาย
มามาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันครับมื้อนี้
โอ้ย ค่อยๆพี่น้อง
ปุ่นไม่ตู้ไปใส่แล้วบ่ปากว่าติงหรอ
ได้แล้วเด้
ได้แล้วติ
ได้คักเดี๋ยวมาหาดอกใหญ่อยู่
ฮะ เราตกใจเราเรียนสั้นให้ก็ยังพี่น้อง
เดี๋ยวสินก็เข้ามา
เฉากล้วยออกมา
โอ้ยน่ะ
เอา
แล้วกล้วยก็ยัง
ผลขาวอากลากอยู่
อันนี้มันเห็นหน้าแหล่บ่ มันสิแม่นอยู่ติ
แมน แมน
เออ
บินหมู ปุ่นพี่น้องเอ้ย
ถอดถุงมือก่อน
เสียงกันสั่น
เฉากล้วยออกมาจะไปหายองเห็ด
เป็นดอกใหญ่
เอาเฉากล้วยออกมาก่อน
แล้วกล้วยเอามาอีหลามา
เอามาเอาพี่ไปหาอาบน้ำไป พี่น้องเอ้ย
ออกมา
ไม่
บอกเขาได้ฮะ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บซอยกันเด้อบัดนี้
เอาบอกเขามายังหมุนเขาไปอยู่ บอกยากคือหมาถึง โอ้มีตู่อยู่ปานวาวติดลมพี่น้องบ้านนี่มิดอิงติ่ง
ตาคอนไม่สิประตู
โอ
เด็ด้บ่เด็ดก็ได้เด้
ปุ่นพี่น้องเอ้ย เห็ดยังจะปากแห้งแล้วว่ะ อย่ามาทางพี่เด้อก่อยขี่อยู่ ปุ่นพี่น้องเอ้
อย่าเอาหมกเก่าอันนั้นล่ะเพิ่นยังสิแล่นมา
ย
แต่ห้างไก่ข้างซะเหรอ
เอาพี่น้อง
ตอนเพิ่นมาไก่เพิ่นเก็บน้ำโลด เก็บตามกันนั่นล่ะมันหลายอยู่
หลายปานนี่ เอาพี่น้องเอา
ว่าดีให้ได้เก็บ
ถอดถุงมือกัน
ว่าดีให้เก็บหมดบ่
ซะเนี่ย
ถอดถุงมือ
ถือบ่ได้โทรโอนกองหนุนมาติ
ถอดถุงมือออกเอิ้นกองหนุนเข้ามาแหม่ ถอดถุงมือออก
จอถอจังเฮ็ดก็ได้ดอกพี่
เอิ้นแม่ปุ๋ย
นะเฮา
ปุ่นพี่น้องคอยเก็บใบไม้ออกคือเหนียวดอกมันเน่าบักใหญ่หนึ่งนี่ไหมเห็นหน้าแหล่บักใหญ่ไหม
เดี๋ยว ใส่
นี่
เฮ้ยพี่น้องนี่
ใส่
นี่
โอ้ย เอา
เอาแม่งอีกนอกบัด
แม่นหยัง
แม่งอันนี้แหม่
แม่งอีหยัง
เฮ็ดอยู่ไง เฮ็ดปวกน้อย
เอามา
เห็ดปวกน้อย
เก็บเฮ็ดปวกน้อย ปวกน้อย มาเด้อ ปวกน้อย
เห็ดปวกน้อย
ปวกน้อย หลายอยู่เด้ หลายอยู่
เอ๊ะเนาะกำลังเกิดก็มี โอ้พี่
เพี่มาเอาหมูขาเงาๆพี่นาง
เนี่ยเด้อ นะนะนะ
เจ้ากล้วยทางใดล่ะ
เฉากล้วยอย่าเพิ่งย่องเลยเฉากล้วยเฉากล้วยไปหยัง
ไว้
นั่นไง
จะเฝ้าปิดโทรขานี่ เก็บเอาไปก่อนเถอะ
โอ้งามครับ เอาพี่น้อง
เราบ่เจ็บจ่อยพี่น้อง
เราบ่
เราไปพุ่นละ
เราบ่สนใจเฮ็ดผมน้อย
โอ้ย
เราอยู่ได้เอาแต่พวงใหญ่
เฮ็ด เฮ็ดจู เอาใส่หมวกเลย
ยาเพิ่นวางสิละยา
ฮะ
เพิ่นว่าเก็บใส่หมวกมันบ่เกิดอีกเพิ่น
พี่เอาออกเอาออก
ใจตากันมา
เอาตาเอา
เพิ่นก็บ่ฮู้พี่น้องแล้วคอมเมนต์มา
แต่ว่าของ
เก็บใส่หมวกมันบ่เกิด
เตี้ยเพิ่นว่าบ่เกิดเตี้ย
เพิ่นวางซั่นล่ะ
เอาออกเลย
เบ้ย เก็บใส่หน่อไม้ก็ได้ตัวจริง
มาไปหาตองเนาะ
เบ้ยพี่น้อง
เต็มตาอย่าแม่นบ่เอามาสองเนาะนี่
เฮ้ยบอกว่าให้ซื้อผู้ละตา
นั่นแหล้ว
ก็เป็นยาตามาซะ
เนี่ย โอ้ยมันเต็มกันถอดสองตานั่น
เป็นยาตามาซะว้าย ยาเบียดใจไหล
ไต่ไปตองเนี่ยมันสีใหญ่
ยา
แม่มันสิก็ตกใจเลียนจนว่า
เอื่นเล่ามาเด้อ
ก็ไปใส่วัยรุ่น
ไปกินเขาเล่าท่านกินเขา
เอาปาด
มาไปทุกป่า
ทุกป่า
โอ้
ตัดหญ้า
ตกปลาอยู่หนองอ่ะ
เออ
เราได้บ่
หมานมานอน
ได้ไปทุกป่าเขาใหญ่นั่นล่ะ
โอ้
เราได้บ่
เอาบ่ทันใดมันสิได้ง่ายปานใด
อยู่น้ำเฮา
พี่น้องเอ้ยเอาเห็ดปวกให้กล้อง
เฮ็ดเพียงหาลังเทียได้เป็ดแกงพุ่นเด้
นั่งเกียร์
แม่น
เฮ้ยเบิ่งแน่มันเน่าแม่นบ่
แสดงว่าเฮือนเกิดตัวนี้เฮ็ด เฮ็ดปวงน้อยก็เกิดเด้อยู่ทางหน้านั่นน่ะ เขาบ่เบิ่งสิแบบนี้เหมือนมันออกบ่
ไปทางไฟลัดเดี๋ยวออกไปหน้าตรงนั้นฮะรุ่น
มีแต่แนวกินนะว่า
หากหลากอยู่
มันว่าแต่ฝนตกลงมา
เห็ดปวกหน่อยมาดอกใหญ่แต่ดอกเงาเนาะ ประตูนี่นี่แม่นหมดเด้อ
อันนั้นคือปีนลังงางขึ้น
จัก
โอ้ย
ยาจิตตัวนี้
ยาจิต
อ๋อ
ในภูมิอีหยังล่ะ
จักเดี๋ยวตามเบิ่งประตู
ภูมิบักอันสมร่มกับพ่อแม่นแม่ม
ปูน
แม่น้องไผเตะให้จังได๋
เอาหมองมันแปลน
โอ้ยพี่น้อง
จังสิได้
หาไก่เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานครับสั้นไส้ครับพี่น้องเห็ดปวกน้อย
ปากบ่ออกเลยว่าติ
อยู่บนวาวติดลมไหมตัว
บ่คิดว่าสิมาโศกมาหมานปานนี้
เสียกับสีชมพูกระเป๋ากับสีชมพูนะอื่นสีชมพูนะบ่มีตัว เจ
อยู่ในอันกระเป๋าอันแม่ป้าปุ้ย
เจ สีสมกับสีแดง
มีอันเสียกันฝนพร้อมมีผ้ายางพร้อม
ห่วยบ่ผู้บ่โพดนี่
แม่น
ซ้ำมันอุปกรณ์ก่อสร้างตัวนี้ในกระเป๋าเจอคาตะหมู่ปูนนั่นวะ
ว่าเจ้าไปเจ้าพกไปให้มันครบเด้อ
มื้อนี้บ่ได้
อันโทรศัพท์ก็บ่พกว่ามาบ้านเจ้าของที่บ่หลงที่
โอ้
ก็ห้าเที่ย
จักแล้วห่านพ่อเฮ็ดปวกแง่อยู่ที่บ่ชอบเอาผู้ได้เหยียบเห็ดแดงมูลปุยอยู่สองดอกนั่นมีตู้
ใส่โอ้ย
นั่นแหม นั่น
ข่อย
นี่เด้ดอกหนึง
มีตู้เองนั่นเราจะว่าผู้ใดเถอะ
นั่นเด้ดอกหนึง
ใส่โอ้ย
เออนั่น แปร
มีตู้เป็นผู้เหยียบ
นี่
สามผุน
สามดอกเอา
สามดอกยาเป็นผู้เหยียบ
เอาเรารับสารภาพ
ยาเขามาหมองนี่แม่ยาเฝ้า
จากโทษสามมือแล้วอยู่มือเดียวเอาเราว่าเรารับสารภาพพี่น้อง
ของเฮาคือมีทั้งใบไม้ทั้ง
เอาปานนั้นล่ะมันยังได้หลายไหมตู้
เอ้ย
บุญขาวจากผากอยู่พี่น้องเอ้ย
เก็บไปเห็ดแดงก็สิออกเลยเนาะ
ออกหมดแล้วคือ
เอาปุ้ย
แม่งไม่
เงาเดียวเงาเดียว
ผู้เฒ่าเรียกกันผู้เฒ่าอยู่เฮียนสองสามคนพุ่น
โอ้ ผู้เฒ่าว่างงานนั่นบ่
แม่น
เอา จัดให้พี่น้องใครก็ผู้เฒ่าอยู่ซื่อ
ผู้เฒ่าอันนั้นจมมันบ่ได้ยินดอก
ๆ
อยู่คนละหม่อง
ใครก็อยู่ซื่อๆสู้ก็ไปหาเห็ดแม่ตูเรียกได้เปียงสิว่าเด้เนาะคือเนาะ
ว้ายเพิ่นผู้เฒ่านี่แม่นเรียกอยู่เหมือนมื้อเพิ่นก็นั่งเรียกใครก็ให้เพิ่นมาหามันล่ะ
แม่นอยู่ เอา
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นผู้เฒ่าที่สิยังมา
เอ้ยสู้เอาใจจะบ่เด็ดขาออกพร้อมสิว่าอีกติ
มันต้องเด็ดออกพร้อมบ่ติ
ปุ่นทางใดเฉากล้วยก็มีเด้อประตูปุ่น
ไป
หมุนไป
เอาหมดละเฮา
ปุ๊บก็โศกปั๊บโลด
เอ้ยอยากให้พี่น้องเบิ่งดอก
ปุ่น
เบิ่งแม่เมตุกะสั่นคือแม่น้องไอ้แล้วล่ะมื้อ
เอา
เพิ่นให้โชคให้มัน
เออ
เพิ่นได้กินบ่องุ่นก็บักลองกอง
อืม
เอามาเพิ่นให้โชคโลด
เรียนมา
อย่าเหยียบเด้อบ่ปุ๋ย
บ่เหยียบดอกไม้ตัว แต่ผู้บอกน่ะเหยียบมุนเอเล่แล้วแม่นบ่
แม่นผู้ใดสิไปเก็บเห็ดใหญ่ก็ไปโลดหญ้าปล่อยหญ้าไว้นี่ล่ะ
เอาห้วยเอาไปตะยานไปที่นี่
เก็บเห็ดปวกน้อย
เห็ดปวกใหญ่เตีย
เอาเห็ด
เอาก็เอาหญ้าไปไว้พุ่นก็ปล่อยหญ้าไปพุ่นคือเก่าหั่นล่ะ
โทรศัพท์ก็มีโทรเด้อ
พี่น้อง
จับก็บ่ได้พกเด้อมื้อนี้
เอ้ยอ่อนซ้อนสาพี่น้อง
เห็ดปวก
มาเด้อครับแฟนครับสู่หมองครับบอนครับ มาเด้อ
บ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกไก่
อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้อง
เพิ่นเอิ้น
ผู้เฒ่าอยู่เฮียนบางงาน
เอา
เห็ดปวกไก่โจรมันสิบ่ขึ้นเป็นกลุ่มสิได้หยา
แม่นบ่
มันสิอยู่ดอกไผดอกมัน อันนี้ก็ไก่น้อยธรรมดา
ไก่น้อย
เออหมดอยู่ทางใดแล้ว
อันนี้ไก่แก่
ไก่น้อยนี่ล่ะพี่น้องตาคุณพาลาลัด
เอาพี่น้องบ้านนี้มีตู้เรายานเคิกตาก็เต็มฟองใส่โซนเสียพี่น้องเอ้ย
เอากองหนู
มีเอิ้นเอากองหนุนพวกน่ะ
บ่ปุ๋ย
เอาโซนเสียก็ยังขึ้นสูงแล้วมีตู้
พ่อปุ้ยใหญ่ได้ล้นกระตาแล้ว
แม่ท่านน่ะเต็มกระตาแล้วพี่น้องไปเบิ่งเช้ากล้วยคือบ่เก็บฮะมาหา
กล้วยละนอนเป่าอยู่ซื่อๆเอาหางยมยั่วมาเนี่ย
เอา
เที่ย
เป็นเปียอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น้องไอ้บ่มาสั่นน้ำกัน
น้อยเราบังเสร็จแล้วปะนี่มุนหมดละเฮ็ดเรามาสั่นใส่ไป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 พุ่นยายคิดมองหนึง
เยเห็นแล้ว
พุ่น
เที่ย
เอา
ออกมาพี่เด้
ปุ่นย่างบ่
พุ่นนี่ปลาพุ่นแหม
มา
พุ่นพุ่น
เที่ยยัง
ให้ปลาพุ่นแม่น
เที่ย
พุ่นพี่น้องแม่นหมดเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นเมิด
เต็มตาหล่นหมอกกอกพี่น้องเอ้ยเอ้ยแต่ประมาณคักมาแน่แต่มันพุ่นมือบ่ได้ก็บ่ได้พี่น้องเบิ่งดอกแง่เลยหัวเสียบเจดีน้ำใบตองขาดพี่น้องเสียบจุลูจีดีอยู่เปียบเปิดขึ้นดีก็คิดพุ่นเปีย
เฮ้ยเห็ดแดงก็มีพี่น้อง
ที่เราเนี่ย
อันถุงมือก็ใส่ไม้เด็ดแต่ว่าต้องถอด
เปล่าเนาะแม่
เปล่า
มันบ่แม่นเห็ดใหญ่พี่น้อง
โยมเอาโยมเอา
เปิดดีกัน
เพราะว่าผู้เฒ่าว่ามีงาน
มีเห็ดแดงนะอันนี้
ฮะเราเฮ็ดจังไดกัน
เราเอาใส่อันวีฮ้อนเอาเลย
เอา
ว้าย
มันก็มุนตะกี้
มุนหมด
ต้มน้ำร้อนลวก
มุนจังซั่นล่ะ
อันนี้ขาแดงๆคือไม่ตู้เหยียบเลยเห็นแต่ขามัน
เหยียบแล้ว
โอ้เต็มตาแล้วพี่น้องเลยฟองใส่ส้นเสียกับฟองกัน
มันอยู่ใต้กระตอง
อะเลาะอีกเรื่อยๆพี่น้องมันเกิดไปหมดโพดนะโลด
ให้ข่อยเก็บ
พุ่นมีตัวเต็มโซนเสียเลยพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
เต็มในโซนเสียถุงเสียเจ้าก็มีอีกเด้อ พูนหม้องหนึงมีตู้ในพุ่น
ที่โอ้ยสิใส่หมดน่ะ
เอาใส่มันหมดถุงผ้าเจ้ามื้อนั้นยัดใส่
แม่มันกินว่าคันใส่หมวกมันบ่เกิด
เอาเพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะแฟนคลับเพิ่นว่า เพิ่นว่าใส่หมวกมันบ่เกิด
มันบ่แม่นหยังเด้ ขี้คร้านเทือกไปเอาใบตองแม่พ่อปุ้ย
เอาเลยจัดไปถุงผ้ามื้อนั้นเจ้าใส่หมดเลย
สิไปเอาใบตองขี้คร้านเทือก
เอา
ตาน้อยก็เต็มแล้วแหม
จั่งซั่นแหล้ว เดี๋ยวแต่ถุงเสียกับถุงผ้า
โอ้ย เดี๋ยวเตรียมใส่ต้นเสียแล้วจังไปเอาถุง
เออ เราย่านเคิกก็ยังว่าเนาะเฮ้ย แต่ว่าเราย่านเคิก ย่านเคิกอยู่ สิบอกเราไปเฮ็ดหยัง ถ้าใบตองอยู่ทางหน้าเราก็บ่ไปอยู่นี่
มีอยู่เด้ใบตองสาดน่ะ
แต่เก่ามันก็เป็นจั่งซั่นล่ะ
มันย่านเคิกบ่ปุ้ย
เอา อดเอาซะเกินคัน โอ้ ปลูกพี่น้อง
เฉาก๊วย ลุกกันหน่อย เฉาก๊วย
ฮะ พี่น้อง เห็นหัวเสียบเจเดบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเอาเห็ดปวก คนละคนเห็นแต่เสียมซักไว้ บ่มีตู้เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เห็นแต่หัวว่าสิว่าเด้อ
เสียมอยู่ไสบ่เสียมอันนี้
กำลังหมุนไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันตินหาอยู่ทางขี่อยู่ เห็นไปทางคุณ เต็มเอา ที่มันหมุน โอ้ย หกเนี่ยไปไป เดี๋ยว
เออ เด้อ ห้ามมีขี้เข็บมีตู้
ยังอะ ยังทางไหนอะสิ
แม่น ข่อยเบิ่งนำบ่ได้เด้ มีผู้ใดเป่าให้เด้ มันกัดใส่แล้วมีตู้กัดหม่องนี้หม่องนี้ ผู้ใดเห็นก็สิว่าอยู่ว่าอยู่ว่าติ
ฟังแต่น้ำเห็ดเนาะ
แม่น เอา
เออ เดี๋ยวโยกขึ้นก่อน
เออ สิโยโย่จักหน่อย
เอ้ย แต่นี่ในต้นเสียนี่บ่น้อยเด้นี่
เว้ย หลายอยู่นะแม่ตู้ เหลือแต่ถุงผ้ากับถุงเสียเจ้า เอาละครับ อสม. ถิ่มปากกาแล่นนะพี่น้องเอ้ย เอา เฮ้ย แต่แล้วเจ้าบ่อยากมานำหมู่ เอา
แล้วละติเจ้ามาถอนนะ
เออ พี่เด้ประตู
ไป
นี่แหม่
เดี๋ยว
แล้วติ เอา
สวัสดีจ้า แม่น้องไอจ้า
คุณ
พี่น้อง
เห็นบ่ เตี้ยเพิ่นให้
เลย มาปุ๋ยโทรไปเอิ้น
พุ่น
เต็มตาแล้วเพิ่นนะ เอ้ย ถิ่มหัวโทรศัพท์ กำลังเฮ็ดงานอยู่
สองตาแหม
ถิ่มโทรศัพท์เลย เอ้ย เอาบอกมาสองตาเลยติ
บอกว่าสองตา โอ้ย
ไม่ใช่
พี่ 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 เอาเก็บกันยังเฮ้ยอยู่
โอ้ย ถิ่มโทรศัพท์ ถิ่มงานมาเลย คักส่ำไหน
เบิ่ง
สิมาเฮ็ดใหม่ดอก ว่าซั่นดอก
เพิ่นบ่สอติ เพิ่นได้เฮ็ดหยังล่ะสู บ่ว่าติ เพิ่นสอบ่
บ่ บ่ ติ เพิ่นบ่ฮู้ฮอดว่าสิมาหยัง บ่ปากแฮง
เบิ่ง
ไปหยังล่ะบัด
เห็ดนาแลก็เกิดได้ซ้ำ
เฮ็ดงานค้างไว้
เอาเบิ่งเฮ็ดหน้าแหล่ข่อย
ใส่
พุ่น
แน่ล่ะ
แหลกก็อยู่
พี่
ใส่เฮ็ดอะไร
พุ่นน่ะ
นี่
เอ้ย
ดอกมันใหญ่พุ่น
ได้หลายดอกอยู่เด้
พี่น้องพี่น้อง
พุ่นน่ะ อ่ะแม่น้องไผว่าเฮ็ดให้ผู้เฒ่ามีงานทำ
สิได้เต็มตาน้ำหมู่บ่นี่
ฮะ
หื
ข้อยก็
คือตาใหญ่กว่าหมู่แต่มารุ่นหมู่
คือยากนำเจ้าอยู่นั่นล่ะมีตู้นี่เห็ดแดงกำลังเกิด
ให้มันได้เต็มตาขโมยโอ้แม่นอีหลีเฮ็ดแดง
นั่น นั่น
นี่ให้มันดอกใหญ่ซะเนาะ
เอาโลด
เอา
ฮะ
เอาโลด
เอาเบิ่งได้ขึ้นหน่อยก็แต่นี่นี่นั่นนั่น
เอา
นี่เอา
เอา
เอากันเอากันเอา
เออ มันใหญ่ในกระตาดอก แม่นางเห็ดหยังนั่นเฮ้ยเห็ดหยังนั่นนำแม่น้องไผ
เฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดหยัง นาแดบ่ นาแลกำลังสิเกิด
เห็ดนาแลกำลังเกิด
โอ้ยนาแลเอาแม่เคลียร์แม่แม่มันสิน
ไปเคลียร์เคลียร์
นั่นก็เป็นกีนั่น
แม่นแม่นเคลียร์
โอ้โพ่นเห็ดนาแลพี่น้อง
หยังก็บ่ได้มา บอกไปเทินเสียแล้วได้ว่าปุ๋ย
สิได้น้ำเพิ่นบ่เสียมก็บ่ได้มา
โอ้ใส่ถุงแล้ว
เอาบ่ตานี่ถ้าใส่เห็ดใหญ่
ใส่ให้เด้อ โอ้ยบอกก็สิมีหลายเต็มพี่น้อง
ตานี่ถ้าใส่เห็ดใหญ่
เอา
เอาก็สิมีหลาย ใส่เห็ดใหญ่ตัว
อ้ายพี่
เอาไม่หยังล่ะเอาแม่
พูนพูนน่ะพูนน่ะไปทางแม่พูนน่ะ
มาสิได้เตรียมตาเนาะเพิ่นอยู่
แม่มัน
เอ
ได้อันนั้นแห้ละ
ยเอา
พี่น้อง แม่มันสิได้เห็ดนาแลดอกบักใหญ่เด้
สิคักจับได
พูน
บ่เอาหดหยังเอาแตะกะตามา
ว้ายพี่อยู่พี่
พูน
กะคัก
หลาย
อยู่ในพูนแม่น้องไผ
ฮะ
บ่หลายปานใด
พี่น้องเอ้ย
นั่น
อ๋อมันอยู่ในพุ่น
เอาอสมเริ่มสั่น
เก็บน้ำแน่
โอ้ย
พูนน่ะโอ้
ให้เก็บน้ำแน่พี่น้อง
ย
แม่น้องไอ้ซะ
เอ้ย
พูน
อุตส่าห์ถิ่มงานเลย
เบิ่ง
เอาไว้หันละมื้อแรกสิเฮ็ดซะเนาะ
เอา เนี่ย
หยัง
ใส่เสียก่อนก็ได้เด้อข่อยว่านี่
โอ้ยเราฟ้าชันชันชันเราเฝ้า
อันเสียใครตัวมันติดรถอยู่ประจำเด้เสียเดี๋ยวจังซั่นบ่ได้หยัง
เอา มีแต่เสียนวะ
มีแต่เสีย
เอา
อันบางเสียก็มีทั้งฝ่ายทั้งเสียก็ขุด
เอาโว้
อยู่หน้ารถนั่น บ่ต้องแล่นไปหายาก
เอามาผีตัวหยังผี
พร้อมอยู่ตลอดเวลาแม่พี่น้อง
เบิ่งหญ้านั่นน่ะ หักหญ้านั่นเออเบิ่ง บ่มีผู้ญาติดอกทุกข่อยเต็มตา
<laughs>
บ่ทันได้เต็มตาเนาะ
เอา มารุ่นหมู่
เก็บเอาไปเอามัน
ลุกมารุ่นหมู่กับตาบางไงกูหมู่ เอาเห็น
เอานี่ล่ะ
ตาใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง
เห็นอันนี้
ตาใหญ่กว่าหมู่ก็สิเต็มคือหมู่ล่ะ
หมู่ว่าให้แม่น้องไอ้ซะปะนะ
เอาเห็นไหนสิเตรียมตาน้ำหมูเห็นพี่น้องเอ้ย
ขารุ่นหมู่บ่ได้
ไอ้ตู่กับบ่ยอมพี่น้องเอ้ยพุ่นเราไปเปิดพ่อทั้งพุ่นอีกบาดนี้
บ่แล้ว บ่เด้
ทั้งถุงเสียทั้งถุงผ้าเต็มหม้อกอกแล้วเล่า เจ้าสิได้ล้างได้บ่ผู้ให้เทียแล้วก็ลงนางย่องย่อพี่น้อง
ของเราอันนี้แดงจนว่ามุนนะเนี่ย
เอาคิดเรื่องสภาพเด้อเราใส่ถุงผ้าแล้วนางลงมันสิเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกอะ <laughs> คือเอา
จะมันใส่ถุงหยังดอกที่แหลกโอ้ยแลนได้ซ้ำไหน
สิว่าซ้ำป่นไว้ที่มีตัว พุ่นแม่น้องไฟเราพ่อเราไปหาเห็ดอื่นเสยจุยอยู่พุ่น พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิง ผีดอกมัน
มื้อนั้นข่อยถมไว้รอนี่ล่ะ
กำลังเกิด
ข่อยถมไว้รอนี่
เฮ็ดเพิงหยัง
เห็ดเผิงยังบุ
เฮ็ดเพิ่งถมเฮ็ดเพิ่งนอก เพิ่นเอิ้นนะ
อ่ะปล่อยมีตู่กับอสมยังเหงานั่นท่านออกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดหยังเนี่ย
ใส่
เฮ็ดเพีย
ใส่อีก
นี่เฮ็ดเพีย
ใส่ งูเห็ดเกีย
เห็ดเกีย
นั่น
เห็ดเกีย คันเห็ดขี้เถ้าสิเป็นสีเทาสีขี้เถ้า
ไอ้อีกเห็ดขี้เถ้าไปจังไดโอ้ยอีหลีว่ะ พี่น้องเห็ดขี้เถ้า
กินได้
กินได้บ่
กินได้
มีเบ้าบ่
มันคือเห็ดเกียไหม
เจ้
มันน่ะคือเห็ดเกียเห็นบ่นี่น่ะมันเป็นหยง เห็ดคันเห็ดเกียมันสีขาวเป็นหยง
อันนี้เห็ดขี้เถ้า
อันนี้เห็ดขี้เถ้า
เอาเห็ดทันบ่มีติ
บ่เพราะท่านนี่อยู่พี่น้อง
หาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อันนั้นสินหาขึ้น
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเห็ดหยังเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้โหดอกบางอย่างเกินเทิน
เถื่อนเถื่อนเลยพี่น้อง
เอา
สวยงาม
เห็ดขี้เถ้าเพิ่นว่า
เห็ดขี้เถ้า
เห็ดขี้เถ้าเห็ดขี้เถ้ากำลังสวยกำลังคำพี่น้อง
เห็ดกินได้พี่น้องเนี่ยมีแนวจ่อย
เอาเต็มตา
สองคนนั้นบ่ออกจากคุมนั้น
ฮะเราบ่ออกดอกเราบ่ยันได้เต็มตา มารุ่นหมู่ก็ว่ามันก็ซ้ำกับตาห่างกันโลดเว้ยแต่ปานนั้นก็อยากได้เต็มตาคือหมู่อยู่ เอาพอออกไปทางนั้น เอาเห็ดบ้านเฮากำลังเริ่มออกเด้อพี่น้องนี่ เห็ดนั่นเห็ดนี่กำลังสีปงมาจอแม่แก่มันซุ่มๆแต่ว่าน้ำก็บ่หงดอกพี่น้องเอ้ยสิได้กินโอบุเข้าภายในปีนี้
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งขม เห็ดผึ่งนี่ ดอกซ้ำนี่บ่ขมหย่อน ลงไป นี่ดอกเอา
ฮะอสมเอาจริงแล้วใส่เสียแล้ว <laughs> ว่าหาเพิ่นบ่ได้ใส่เสียเพิ่นฟ้าวหลายพี่น้อง มันเป็นจังใดเด้อนี่ มาเจิญเทินนี่นี่คือมีผู้ใดเห็นว่าหั่น
นั่งสั่นแล้ว
เอามันมาเกิดเป็นหมู่ติ
เกิดเป็นหมู่ตัวแล้วก็มันออกไปผม
เฮ็ดขี้เถ้ามันเคยออกติ
เคยออก เฮาบายแล้วมันสิเป็นสีส้มนี่คันสูด
ไปคือ
ตาหนึ่งคือหมู่ล่ะพี่น้อง
อ๋อ ควรแล้วขนาดมารุ่นหมู่เด้อตาคือกันน่ะบ่แม่นนั่นบ่แม่นคู่ดอกเป็นซั่นตาก็คักแล้วนั่น อ้าวแม่ตู่เอิ้นลาออกมาทำไม อ่ะแม่ตู่กลับขึ้นมาแล้วพี่น้อง
เปิดกระต่ายเพิ่นเบิ่งแน่โอ้ยอันนี้บ่หน่อยเด้ในเนี่ยป้าปุ้ย
ต่อแม่น้องเอ็นแล้ว
ควร
เออ
ควร เอาวางลงก็ได้ดอก
โอ้ยนี่
เออ
นี่นี่
เอา
แม่น้องไอ้มาสุดท้ายก็ได้ตาหนึ่งคือ
ตาหนึ่งคือหมู่แล้วพี่น้อง
แต่ว่าของยากิดของใบตองได้อยู่ข้างล่าง
ตัวเสียติดรถ
งามๆอยู่
เสียอยู่กับรถ ถุงอยู่ในกระเป๋าแท้ๆหาบ่เห็นแหม
เฮ้ยย่านเคิกย่านเคิกให้ถุงเสียเจ้าออกมาใส่ไป ให้ถุงผ้าเจ้าออกมาไป
ออกมาแล้ว
กูมันเหีย
ออกมาแล้วพี่น้อง
เห็ดก้นโคก
หมานคักแท้
เฮ็ดนาแหละ
เฮ็ดนาแหละ
นั่นแหละ
ดอกใหญ่
เอ้ยหมานพี่น้องเอ้ย
เอาฝากพี่ฝากน้องให้นี่มีตัวเจ้า
เป็นกำลังแรงใจให้หมานคักจนว่าแล่นพุ่นล่ะพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าล่ะพี่น้องโอ้ยขึ้นมาเดียวตื่นเต้นกัน
เอา โอนอ่ะ
มาลุ้นหมู่ก็ขอบคุณคือกันล่ะจ้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า อิสานบ้านดงน้อยจ้า
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง หมานโชคดีมีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้อง ร่ำๆรวยๆ สู่คู่สู่คนครับ ผมบ่าวปุ้ยพร้อมทีมงาน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พ้อกัน EP 2 แล้วพี่น้องเด้อ หมานครับมื้อนี้
ปลาเก่านี่
เออ
ผู้ใดมีหมวกสองอันมายืม
ห่วย ต้องหมวกพออีทก็อยู่ไสบุ
เอาเสื้ออันเด้